สวัสดีค่ะท่านผู้ชม Jim Ped มาแล้ว แควกแควก วันนี้เราก็มีเรื่องมาผ่อนคลายกันหน่อย ดูความฮาฮาความน่ารักของสัตว์ เอาแบบดูไปยิ้มไปคลายเครียด วิ่งอยู่กับที่นะรู้หรือเปล่า เอาก็เปิดไฟ เอาก็ปิดไฟ <laughs> อุ้ย ตกใจอะไรลูก โอ้ยน่ารักจังเลย แบ่งขนมกับน้องหมาด้วย การแบ่งปันเป็นเรื่องที่ดี แต่การแชร์น้ำลายกับหมาจะดีหรือเปล่า อันนี้ก็ห่วงเจ้าของ เจ้าของฉันนอนอยู่จะมาปลุกได้ยังไง อันนี้ก็ยิ้มหวานรอให้แม่ถ่ายรูป
Keep turning around.
อยากจะอุ้มไก่ ดูซิน้องจะอุ้มได้ไหม ทำสำเร็จ เรามีภาพ slow motion มา รอดไม่รอด โอ้ย โอ้ลิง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  โดนแย่งกล้วย ดีแล้วไม่ถูกลิงกัด เจ็บแน่ๆ คาดว่าน่าจะทั้งสองคน นั่นไง อุ้ย มีกระจกกั้นเห็นอยู่ อ่ะอ่ะเอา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 น้องหมาน้อย อ๋อ มีชะโงกดูด้วย ใครมันจะชนฉัน เอาวิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ ยิมนาสติก มารยาทงามจะใช้กระดาษทิชชู่ โอ้ อุ้ย อ่ะถือไป เอา โอ้ย
Nope.
โอ้ อุ้ย อุ้ย มืออะไร รับรับรับ ตาย โอ้ ขาเหยียดเหยียดเหยียดพยายามพยายาม โอ้ยโอ้ย ร้องรำทำเพลงนี่ไง ดูตัวเล็กมัน อันนี้สังเกตเครื่องปิ้งขนมปังค่ะ อุ้ยอุ้ยขโมยนี่หว่า มึนแหละดูออก นี่ก็พยายามหนีออกจากบ้าน รอดมาแล้วด่านหนึ่ง ดันมาเจอกระจก
See it all? Can you see?
มองเห็นไหมลูก โอ้โห โอ้ โห
Hey, uh-uh.
นี่ให้หมากินชีสขนาดนี้เลยเหรอ ว่าไงลูกแพะ เอาเอาไปทางไหนไปทางไหน เอาเล่นกับใครเนี่ย โอ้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  จะลงมาก็ลงมาดีๆก็ไม่ได้ ลีลาเยอะเหลือเกิน ดูเฮียเขากรน โอ้ เอาเอานี่มันหมาหรือมันจิงโจ้ กระโดดไปก็กระโดดมา เอาเอา นี่มันเป็ดหรือนักตะกร้อ โอ้ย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  <laughs> นี่ก็คงจะอยากหาเพื่อนเล่น เอาแย่กันไปแย่กันไปใครแพ้ใครชนะ อื้อหือ โอ้ย โอ้ยยีราฟลิ้นเธอ <laughs> จระเข้ อุ้ย ก็แค่เมื่อยอยากหาที่นั่งใช่ไหมจ๊ะ โอ้ โอ้ย โดนพ่นน้ำใสไปเลย เซลฟี่กันหน่อย อุ้ย เอาแย่กันอีก หมากะไก่ อุ้ย เอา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  อื้อหือ เป็ด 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 โอ้ย กลัวกันเหลือเกิน อย่าพึ่ง นี่มันตาฉัน จานนี้ของฉันชัดๆ โอ้ย สงสาร อุ้ยอุ้ยอุ้ยแบ่งปัน อ้าว นี่คือภาพวงจรปิด ขัดขวางคนชะนี โอ้น้อง เอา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  หวังว่าคุณผู้ชมคงได้รับความฮากันสุดๆในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชม Jim Ped Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดวิดีโอต่อไปของเรา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Jim Ped Channel แควกแควก